อยู่ใต้
มันคือมีน้ำ
อยู่ทางใต้อิฐ
แต่เย็ด
ครับ
สิมีหมูลงได้ลงได้บ่ล่ะ คือชั่น
วันเลย
คือชั่นแท้
อันนี้เคยมีเอ่อ สมัยแต่
โอ้
สมัยแต่กี้เคยสร้างหยังบุนี่
เออตั้งคืองามแต่หินไหม
ครับ
พี่น้องเบิ่งหินดู หินเรียงรายกันเลย เนี่ยคือขางน้องตั้ง
ผมก็บ่ผมก็เกิดมาบ่ทันดอก
หินที่เขาผสมปูนนี่
ครับ เฮาคบ
เอาบ่แม่นเขาเจ้าก่อสร้างไว้เด้อนี่
ก็สร้างแต่โดนแล้วนี่
เนาะ
ตั้งแต่สมัยพุ่นแล้ว
หินผสมกับซีเมนต์นี่นี่พี่น้อง
ครับ เกิดมาบ่ทันเกิดมาแล้วมาเห็นอยู่นี่โลดกองเงาะอยู่นี่โลด
อืม ข้างล่างเป็นหยัง
ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำกุด
เออนี่แม่พ
ต่อี่จากแม่น้ำกุดก็เป็นสงครามพอดีครับ
น้อง แสดงว่าหินเขาเจ้าสร้างอีหยังไว้บุญนี่
สร้างเอ่อ
แต่สมัยก่อน
น่าจะเป็นสร้างเขื่อนมั้ง
สร้างเขื่อนติเออเนาะ
ครับ
ถ้าโดนแล้วเราตั้งก็เกิดบ่ทันเนาะ สร้างเขื่อน เป็นหินแบบนี้ไหมพี่น้องมีเหล็กพร้อมไหมนี่นี่
ครับ
พี่น้องมีเหล็กพร้อม เหล็ก พร้อมไหม
หินก็เพิ่นก็ แข็งขนาดเด้
เออหินแข็งขนาด สมัยก่อนเนาะ
อืมแล้วออกทางเฮาอ่ะเฮาเนี่ยแหละ โอ้ผู้ใดดอกแบบว่าขายอันเอารัดนมเนาะ
เรื่องนี้ไม่ได้ตั้ง
ฮะ
เดี๋ยวก็ไปคว้าง
มันยากอะไรประเด็น
ไป
ลองเบิ่งซั่นอ้อมไปหันพอดี ประเด็นบ่เมื่อยคอ
พี่น้องลุยไปเลยครับลุยน้ำน้องตั้ง น้องตั้งพาลุยป่า
ได้มาแล้ว
เดินมาล่ะบ่มีถอย เดินหน้าแล้วไม่ถอย นั่นว่าตั้ง ได้เดินแล้วต้องเดินต่อไป
ถ้าเป็นหนทางปูนก็สิถอยอยู่
ได้อยู่ดอกประสาทเพิ่นว่า น้องตั้งว่า
ไปเอาเสื้อไอ้
ฮะเอาทองครับ
เออเออ
โอ้ บาดนี้ดอกที่รวย
พระลานหินเนี่ยพี่น้อง
เอามีดไว้นะ
พระลานหิน
โอ้ยอยู่พี่ คนละบ่อน
อันนี้ประเด็น นี่ลง
คนละกัน
มีทางออกเลยพี่น้อง มืดตึ๊บเลยนะ ตั้งผมก็จะว่าหมุนไปนี้
ก็ปานเขาให้เสียเนาะ
ผจญภัยเลยพี่น้องคลิปนี่ ผจญภัย น้อง
ไว้ใจผม
เออ น้องตั้งภาพประเด็นผจญภัยเลย
<laughs>
โขดหินเลยพี่น้อง หินอะไรเนี่ย
ปานหินลับแลเนาะ
ผจญภัยผจญภัย โอ้ โอ้หินผสมซีเมนต์เลยพี่น้อง มันสร้างยังไว้วุฒก่อน
แต่สมัยโบราณ
ในโบราณ สมัยดึกดำบรรพ์ อีพ่ออีแม่เฮาสร้างไว้ปู่ย่าตายายเฮาสร้างไว้เนาะ
สมสมัยใต้ตะเกียง
อืม
ใต้ตะเกียงนะแต่สมัยนั้น
โอ้ครับแม่น้ำผลงามบ่ ใส่ตะเบียงใส่ใต้ตะเกียงกระบองนั่นมันวะ
อ่า สายสิญจน์แล้วก็ไปจุ่มใส่น้ำมันนะใส่กระป๋อง
เออ ใส่ขวดเอ็มร้อย
มาท่านเกิดมาท่านตายายอยู่
พี่น้องเบิ่งวิว สวยๆงามๆ
อ้วน ว่ามาขึ้นทางนี้ นั่น ง่ายสันใด โอ้
พี่น้อง
งัดสิบ่หักซะบ่
ชมบรรยากาศ
นั่นแล้ว เอิ้น
น้ำใหม่ใหญ่ว่าซั่นได้พอน้ำใหม่ใหญ่
โอ้เห็นแล้ว
อะไรสิ อะไรสิ
น้อย
โอ้นอบักใหญ่เลยพี่น้อง นอใหญ่ๆมากเลย
เลี้ยวเลี้ยวงามเลย เลี้ยวงามขนาดเอาพอเด้
นอใหญ่ๆยาวๆ
เดี๋ยวประจนภัยก่อน
ไป ตอนลำมันก็ใหญ่เนาะ
นอนั่งดินอ่ะ
นอนางดินพี่น้อง นอนางดิน
เอาอ่อนๆ
อ่อนๆอ่อนๆสวยๆ
หลายหน่อไม้ มันยาม ออกหลายๆแห้งหลายหน่อไม้
ให้มันคุ้มค่าเกิด
มันออกหลายๆอยู่หั่นโอ้ยหลายที่ต้นหน่อไม้หลาย
เกิดขึ้นมาให้อ่อน
ผู้ใดไปทางผู้ใดหน่อไม้อยู่ผู้ใด
เดี๋ยวน้ำใหม่นอนนี้ เอามีมาให้เขา
เอามีดอยู่สิเด้อ เอามา
อ่า
มีดอยู่ไสอยู่นี่เฮาบ่ได้เอามา
แสดงว่าบ่เอามีดอยู่บงคุณแล้ว
โอ้เพิ่นนี่ถือมีดพระทิ่มเสียม
ว่างไว้ใส่บ่ไป
ถือเสียมพระทิ่มมีด
ต้องขุดมันน่ะ
ก็ไปแล้วแม่เฮาหรือย่างออกก่อน
แล้วเอื้นถามอยู่แล้วบ่ปาก
อ้าวอยู่พี่
เฮ้ย
<laughs> ว่ามันถือว่า
เฮาก็ยังว่าเฮาบ่เห็นได้เฮามาและได้เฮายังว่า
น้องตั้งเขา
แต่ยังก้นจอกจอก
น้องตั้งเข้าใจว่ายายถือมา อันนี้ยายบ่ได้ถือมา
เพื่อนนี่ว่า มันจะย่างไปก่อนนี่ว่าสิจับเอาอันบ่ได้อันหนึงก็ได้อันหนึงดอกของมีคม
อ่า
มันที่ค้านเบียดขึ้นไปแล้วมันเป็นนั่นน่ะที่
วันนี้ วันนี้ วันนี้น้องตั้งบ่ได้ถือมาโอ้วันยายบ่ได้ถือมาวันนี้ได้ขึ้นไปเอาวัน เสียดายเด้บ่ไปเอาก็ได้
มา มันใกล้ๆนี่
ทิ่มบ่ได้เด้ประเด็น
ย่างขึ้นไป
เออ
ไปป้าไปโคกผมทิ่มมีดบ่ได้
มันไปได้บ่ยายนำเจ้า
ได้หั่นแหละมันเป็นหนทาง
ได้ครับตัวบ่นั่นล่ะ
อ่า
มันเป็นหนทางมาโลด ทางนั้นมันยากทางนั้นไปเอา
ได้ประเด็นที่บุกไปนำนะโอ้ยป้องหน่อยๆดิพี่น้องนี่แล้วหมุนได้ไหม
ตัวนี้นะ
ตาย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  โอ้
บ่หาแต่เอา
โอ้หมุนปลา ไผ่เด้อพี่น้องบ้าน
ขาดแล้ว
ยังอ่ะ
เสื้อ
เสียขาดแล้ว
เสื้อบางๆ ก้อนไม้
ก็น้ำไผ่ก็ได้เสียแล้วอ่ะ พี่น้องวิว บรรยากาศวิว สวยๆ
ง่าย
เสียไหม
นั่นนอหนึ่ง นี่นอหนึ่ง
เกิดมาน้องไม่หลายขนาดพี่น้องบัด ต้นน้องงามๆน้องสวยๆ
ถ้าไปหาหลวงพี่จัง มาหาเอาหน่อไม้ เพิ่นว่าเอาแม่อัน ออกคำเพิ่นอัน แกงแล้วสันเทศน่ะนะ
หาพระอาจารย์บ่
เออ
ครับ
จังมาเอาไปหา
อ๋อครับผม
ให้อันแม่ออกเพิ่นแกงแกงน้ำกันหาละเขาไปท่านแกงน้ำกันใช่ค่ะ
เออ
เพิ่นสันเทศ
ตอนพ่อ พระอาจารย์พ่อน้องตั้งเพิ่นบอก
ครับ
แล้วพอเดินสิพาไปจักมือหนึ่ง ว่างเข้าไปเลย บุกฮอดสารคามเลย อำเภอหยังก่อน
โกสุมพิสัย
โกสุมพิสัยอยู่ไกลเฮานี่ ไปข้าวเดียวคันอยู่อุดรก็บ่ไกลละ
บ้านเรา
แต่อยู่เพียงไกลอยู่
ไปเอาเลยแม่มีเราย่างทางไปลงไปทางเลย
โอ้เมียเด้อพี่น้อง
นะ
ยายกับเอิ้น น้องตั้งเพิ่นเคยบ่นเนาะ
อืม
บ่ได้เมียเลย
อืม อ่าไปมัน ไปต้ม ยอดมันกินแซ่บบ่อนมันบ่แซ่บ
มันแซ่บ
อืม
นี่ผักกระโดดน้ำนี่พี่น้อง
อืม
ต้นผักกระโดดน้ำ
อันเด้อยู่หลังเฮือนนั่นอยู่แคมกองหินมันงาม
เออ
แม่มาเสียบไว้อยู่บนกองหิน
กระโดดน้ำโอ้แม่สาวคนนี้ครับ
เจ้ามาทางมันแดง
โอ้ยคิวสำบายเลยนั่งถ่ายอยู่
อืม
ผู้เดียว
ได้
เป็นทางอ่อนหลอดนี่พี่น้องทางยัง ทางเดิน จะก้มหายังไงโอ้หาเฮ็ด
อืม สังเกตนะมันยังบดดอกใหญ่เลยนี่แม่คิดว่าพระเจ้ามีดอกยังต่ำมันเนาะ
เพิ่นสิหา เพิ่นสิหาเฮ็ดแบบนี้แหละ
เออ
หาน้ำปลาแบบนี้
อ่าป่า สังเกต
สังเกตเอา
มันสีดำก็ลอก ย่างลัดขึ้นไปนี่เลยหาบักคือเลยย่างลงมา
อืม ไปตามไปดู
มีหนทาง ไม่ใช่จะหาบักเตี้ยที่ไหน
บ่แล้วก็ย่างไป มันเจ้านี่แหล้ว สิไปนั่งเฝ้า
เตี้ยเอารถมาทางพี่เลยเด้อเตี้ยเด้อ
มันทางก็ทางนี้พี่น้อง
เออ ทางเนี่ยมาเอาที่กระเดือนเยอะ
อืม
กระเดือนดำโคตรกะ ถ้ามันออกนี่มันออก ย่านแต่มัน ย่านแต่มันออกคุณเลยอย่างนี้ฮัน
หือ
ย่านแต่มันออกเลาะคลองคุณเลยอย่างนี้ฮัน
อืม
แต่ว่าหันทางอัน บ้านนั้น ได้ทางสงครามไปทางบ้านใด ปากยามไปหาบ้านขะเปียพุ่นอ่ะมันออกอ่ะกระปนงวดหันกะแห้งทางพุ่นเนาะ
อืม อืม
มืดมาซื่อๆมืดมานี่หันบ่แห้ง มืดมา บ่ได้แห้งแบบ ทางเฮาหลุดเล่นกายจุดไปพุ่นเลย
<laughs>
ถ้าบัดโตคือเบ็ดจะขึ้นก็ออกพร้อมกันหั่นเลยเนาะ
อืม
เนี่ยนะเห็นตกค่อยๆ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาหมุนปลานำคุณยายบัด
มันเลาะเบิ่ง แล้วก็จักน้อยแล้วก็อวยเมื่ออะไรก็บ่ออกค่ะอันนั้นมันออกอยู่นี่ก็ออก
มาลาเบิ่งเห็ด
อยู่ใจก็ออกเบิดนะ
อืม
มันออกมันมัน
เอาจักหา ถ้าบ่ออกอยู่นี่ก็แสดงว่าบ่มี
บ่ทันละออก
น้องตั้งกับอีคิวขี่ ตามรอ
ผู้แลผู้แล บ่อนนั้นกกอันนั้นผู้แลกกเสียวผู้แลบ่อนเฮาพาตัวลงที่แรกคุณ บ่อนกกเสียวบ่อนเฮาพาตัวลงที่แรกอะไร กกเสียวนี่นะ เออ เอาอันอันนี้ก่อนเอาเอาหน่อไม้ไปก่อนเตี้ย ลงมาหน่อไม้ไปถอกก่อนเฮามีถุงอยู่
เออ
มา ถุงเงินยังคะ
เอาไปใส่
เด้เอามานำสำรองมันจังบ่หนัก
เอา
ลงมาหน่อไม้ก่อน เฮามีถุงหิ้วอยู่กระต่ายหน่อไม้อยู่น้ำพ่อเด่น
ครับเอาหน่อไม้ไปให้ หน่อไม้ไปน้องตั้งเขาสั่น อ้ออ้อ ไปไปนำกันละ ฮ้อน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 รับหมุนไปก่อน
เพิ่นน่ะย่างไปผู้เดียว
ครับครับครับ
ไปลงทางลงพอดี
พอเดินฮ้อนแล้วซ่อมยังไงกัน เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนครับไปไหนโอ้แม่งยังวะเนี่ย แม่งขี้กล้วยสวัสดีครับ คิวครับ คิวนั่งรถอย่างเดียวเลยครับ นั่งรถอย่างเดียวเลย คนนี้ก็ฮ้อนพอดี สวัสดีครับ คลิปหน้าพอกับคิวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ